สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูรองเท้า Crocs คู่ใหม่ของปอยกันค่ะ อันนี้จะเป็นรองเท้า Crocs สีชมพูคู่แรกของปอยเลยนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยปอยจะมีแต่โทนสีขาวแล้วก็ครีมค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นสีขาว แล้วก็สีครีมแบบนี้นะคะ โดยเฉพาะสีขาวปอยชอบมากมี 3 คู่เลยค่ะ รอบนี้ก็เลยลองสั่งสีที่สดใสขึ้นบ้างนะคะ สั่งมาเป็นสีชมพูค่ะ นี่ค่ะสำหรับสีชมพูอันนี้ชื่อสีว่า Berry Pink นะคะ สีน่ารักมากเลยค่ะ ที่ปอยสั่งมาจะเป็นไซส์ W7 นะคะ ปกติเนี่ยปอยใส่รองเท้าไซส์ประมาณ 37.5 ถึง 38 ค่ะ ใส่ W7 กำลังพอดีนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น Baya Platform Clog ค่ะ เดี๋ยวลองแกะดูข้างในกันเลยนะคะ นี่ค่ะ สีชมพูจะเป็นสีชมพูอ่อนๆ ชมพูนมๆนะคะ สีสวยถูกใจมากค่ะ สีน่ารักมากเลยนะคะ สำหรับรุ่นบาย่าเนี่ยด้านข้างจะฉลุเป็นคำว่า Crocs แบบนี้ค่ะ ปอยชอบรุ่นบาย่าเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่านุ่มนิ่มใส่สบายค่ะ ส่วนของหน้าเท้าก็กว้างไม่บีบนะคะ สีชมพูน่ารักมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์ W7 แบบนี้นะคะ สำหรับรุ่น Baya Platform เนี่ยจะมีความหนาตัวส้นจะสูงนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองวัดให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ส้นสูงประมาณ5เซนติเมตรนะคะ ความสูงกำลังดีค่ะ ใส่แล้วเดินสบายนะคะ ทีนี้ปอยมีซื้อ Jibbitz มาติดด้วยค่ะ เดี๋ยวมาติด Jibbitz กันนะคะ นี่ค่ะ ปอยสั่งเป็น Jibbitz รูปไอติมละลายแบบนี้นะคะ เป็นไอติมโคนค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวลองติดลงไปดูค่ะ นี่ค่ะ ติดแล้วจะเป็นแบบนี้ ดูน่ารักมากนะคะ สีหวานเข้ากับรองเท้าเลยค่ะ นี่ค่ะ ติดสองข้างแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ น่ารักถูกใจมากค่ะ สำหรับพิกัดปอยจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะลองใส่รองเท้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นด้านข้างค่ะ ต่อมาจะเป็นแบบใส่สายรัดนะคะ สำหรับรองเท้า Crocs คู่นี้ก็น่ารักสวยถูกใจมากๆเลยนะคะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ และจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ